ค่ำคืนหนึ่งในต้นปีพุทธศักราช 2566 ภายในห้องขังเดี่ยวหมายเลข 08 ของเรือนจำกลาง จังหวัดลำพูนบรรยากาศเย็นเฉียบ และเงียบสงัดเหมือนหยุดนิ่งในกาลเวลาเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่เวรยามประจำคืนก้องอยู่เบาๆตามทางเดินปูนที่ทอดยาวระหว่างแนวกั้นเหล็กสูงห้องขังเดี่ยวหมายเลขนี้ตั้งอยู่ในเขตควบคุมพิเศษสุดใช้สำหรับนักโทษเด็ดขาดที่ต้องโทษสูงสุดเท่านั้นกำแพงสี่ด้านเสริมเหล็กกล้าหน้าต่างไม่มีช่องอากาศมีเพียงขนาดฝ่ามือและมีกล้องวงจรปิดติดตั้งทุกมุมพร้อมบันทึกตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีเจ้าหน้าที่ชายคนใดได้รับอนุญาตให้เข้า หาพื้นที่นี้โดยเด็ดขาดแม้แต่แพทย์ที่เข้าตรวจร่างกายก็เป็นเพศหญิงทั้งหมดแต่ในคืนที่ไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ส่องลอดเข้ามาเสียงปริศนาเบาๆดังขึ้นจากภายในห้องหมายเลข 08 นักโทษหญิงเพียงคนเดียวในห้องนั้นนามว่าพันพาล้มลงกับบพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบมือขวากอดรัดหน้าท้องแน่นก่อนจะหมดสติไปทันทีเจ้าหน้าที่เวรยามที่ดูจอมอนิเตอร์สังเกตเห็นภาพจากกล้องตรงมุมห้องและกดสัญญาณเรียกยกทีมพยาบาลฉุกเฉินตามขั้นตอนภายในเวลาไม่ถึง2 นาทีทีมเวรฉุกเฉินหญิง3นายรีบมาไขประตู3ชั้นและหามร่างพันพาที่ไม่รู้สึกตัวออกจากห้องไปยังห้องพยาบาลกลางเธอมีเลือดออกที่ริมฝีปากจากการกัดตัวเองบางทีอาจเพื่อกลั้นความเจ็บปวดหัวใจเต้นช้าและอ่อนมากเจ้าหน้าที่พยาบาลหญิงนามว่าร้อยตำรวจตรีหญิงมัทนาเป็นผู้ดูแลเวรคืนนั้นตรวจชีพจรและความดันพร้อมสั่งให้เตรียมเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อตรวจหาความผิดปกติภายในช่องท้องขณะหัวตรวจสัมผัสผิวหน้าท้องของพันพาเสียงเต้นของหัวใจเล็กๆดังชัดเจนจากจอมมอนิเตอร์ทำให้ทุกคนในห้องพยาบาลตะลึงพันพากำลังตั้งครรภ์ในช่วงประมาณ 20 สัปดาห์ภาพเด็กในครรภ์ที่สมบูรณ์พร้อมการเคลื่อนไหวเล็กน้อยบนหน้าจอยืนยันผลตรวจไม่ผิดพอ ลาดมัทนาตรวจซ้ำอีก2 ครั้งก่อนจะสรุปผลอย่างแน่ชัดและรายงานไปยังผู้บัญชาการเรือนจำทันทีเช้ารุ่งขึ้นเวลา 6 นาฬิกาห้องประชุมเจ้าหน้าที่เรือนจำเต็มไปด้วยความเงียบงันหัวหน้าควบคุมเรือนจำพันตำรวจเอกวิบูลย์ถือแฟ้มเอกสารที่บรรจุผลตรวจทั้งหมดไว้ในมือขณะที่มองเจ้าหน้าที่หญิงที่รับผิดชอบพื้นที่อย่างเคร่งเครียดไม่มีใครเอ่ยคำพูดใดออกมาเขาวางแฟ้มลงบนโต๊ะและกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่นนักโทษหญิงคนนี้อยู่ในการควบคุมเดี่ยวมาตลอด 11 เดือนไม่เคยออกนอกห้องไม่เคยพบปะใคร มีเพียงเจ้าหน้าที่หญิง3 คนที่ได้รับอนุญาตดูแลมีกล้องวงจรปิดติดตั้งครบทุกมุมแล้วเด็กในท้องมาจากไหนไม่มีคำตอบไม่มีเสียงโต้แย้งเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างรู้ดีว่า คำถามนี้ไม่มีคำตอบในเวลานี้กล้องวงจรปิดทุกตัวทำงานปกติบันทึกย้อนหลัง 60 วันไม่พบสิ่งผิดปกติไม่มีการแอบเปิดประตูไม่มีการลักลอบเข้าห้องไม่มีการส่งของแปลกปลอมทุกอย่างดูเรียบร้อยเกินไปจนเหมือนถูกจัดฉากไว้พันพาฟื้นขึ้นมาในห้องพยาบาลด้วยสีหน้าซีดเผือดแต่แววตานิ่งสงบเธอมองเพดานอยู่ครู่หนึ่งก่อนหันไปมองมัทนาแล้วกล่าวเพียงประโยคเดียวฉันรัก หูว่าฉันท้องฉันแค่ขอได้คลอดลูกเมื่อถูกถามว่าใครเป็นพ่อของเด็กเธอไม่ตอบเพียงหลับตาเบาๆเมื่อถูกถามอีกครั้งว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเธอกล่าวสั้นๆว่าฉันทำเองไม่มีใครเกี่ยวไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเข้าใจและไม่มีใครสามารถกล่าวหาใครได้เมื่อไม่มีหลักฐานพันพานั่งนิ่งเหมือนเดิมยามอยู่ในห้องพยาบาลหรือห้องควบคุมพิเศษใบหน้าเรียบเฉยเหมือนทุกวันก่อนหน้านี้ราวกับว่าการตั้งครรภ์ของเธอเป็นเรื่องธรรมดาปกติราวกับเป็นสิ่งที่เธอได้วางแผนไว้แล้วเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยซึ่งกันและกันบรรยากาศของเรือนจำเปลี่ยน นอไปคำถามถูกกระซิบไปทั่วห้องเวรยามใครทำใครรู้เห็น หรือเธอทำอย่างไร โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครกันแน่ ผู้บัญชาการออกคำสั่งให้ติดตั้งกล้องเพิ่มภายในห้องขังของพันพาตลอด 24 ชั่วโมงมีเจ้าหน้าที่เฝ้าหน้าจอโดยตรงไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินผ่านห้องหมายเลข 08 โดยไม่มองผ่านกล้องหน้าจอก่อนรอยขีดเขียนจางๆที่ผนังข้างที่นอนขององค์พันพาปรากฏข้อความว่าฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อถ้าเขาได้อยู่ต่อมันถูกขูดด้วยเล็บจนผิวปูนเป็นรอยลึกบริเวณพื้นห้องใกล้มุมหนึ่งมีผ้าขนหนูผืนเล็กสะอาดวางพับอย่างเรียบร้อย ปักด้วยด้ายสีแดงคำว่าขวัญใจอาจเป็นชื่อที่เธอเตรียมให้ลูกหรือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวสุดท้ายของเธอ ในชีวิตที่เหลืออยู่กลางดึกวันถัดมาเจ้าหน้าที่เวรยามเวียนเฝ้ากล้องจนน้ำตาไหลด้วยความง่วงทว่าไม่มีใครกล้าหลับไม่มีใครอยากพลาดช่วงเวลาใดๆที่อาจไขปริศนาได้การสอบสวนภายในเริ่มขึ้นทุกทิศทางกล้องวงจรปิดทั้งหมดถูกตรวจสอบย้อนหลังทีมเทคนิคลงพื้นที่ตรวจสอบผนังและโครงสร้างทุกส่วนของห้องนักโทษหญิงคนอื่นๆถูกสอบถามตามระเบียบแต่ไม่มีใครพูดอะไรเกี่ยวกับพันพา เธอไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่พื้นที่ควบคุมสูงสุดเจ้าหน้าที่หญิงที่ดูแลห้องนั้นนามว่าร้อยโทหญิงพรประภากล่าวว่าพันพาเป็นคนสงบเสงี่ยมไม่พูดมากทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดและไม่เคยร้องขออะไรเลยนอกจากสบู่และแปรงสีฟันเธอไม่เคยแสดงความผิดปกติใดๆไม่มีการร้องเรียนไม่เคยมีสัญญาณของอาการเจ็บปวดไม่เคยขอยาเพิ่มเติมไม่มีแม้แต่การขอยากันบูดเพื่อเก็บของส่วนตัวรายการขอสิ่งของเพียงครั้งเดียว ใน3 เดือนล่าสุดคือวิตามินรวมและธาตุเหล็กด้วยเหตุผลว่าเธอเวียนหัวจากการอดนอน เจ้าหน้าที่ไม่สงสัยอะไรในตอนนั้นเพราะนักโทษในห้องควบคุมมักมีปัญหาด้านสุขภาพแต่ตอนนี้ทุกสิ่งที่เคยเป็นเรื่องธรรมดากลับกลายเป็นข้อสงสัยทั้งหมดการสืบสวนเข้าสู่จุดที่ไม่สามารถอธิบายได้ราวกับทุกหลักฐานกำลังจะบอกว่าไม่มีช่องทางใดเลยที่มนุษย์จะตั้งครรภ์ได้ในสถานการณ์แบบนั้นและกระนั้นพันพาก็มีชีวิตใหม่เติบโตอยู่ในตัวของเธอความเงียบของเธอกลายเป็นดั่งเสียงตะโกนความสงบนิ่งของเธอทำให้คนรอบข้างสั่นคลอนคนที่เคยคิดว่าตนรู้ทุกซอกมุมของระบบกลับกลายเป็นไม่เข้าใจอะไรเลยราวกับมีบางสิ่งเกิดขึ้นเกินความคาดหมายของมนุษย์ทุกคนที่เกี่ยวข้องและไม่มีใครรู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล พันพาเคยนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้เก่าในห้องเรียนของโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายภาพที่เธอยืนหน้าชั้นเรียนชี้นิ้วไปที่ตารางธาตุพร้อมกับอธิบายคุณสมบัติของกรดเบสอย่างมั่นใจยังคงเป็นความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในใจของเด็กนักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่าเธอคือครูพันพาผู้หญิงที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำในวิชาวิทยาศาสตร์การแต่งกายเรียบร้อยเสียงพูดนุ่มนวลแต่มั่นคงและดวงตาอันเต็มไปด้วยความฝันพันพาเติบโตในครอบครัวครูบ้านนอกที่มีระเบียบวินัยเป็นหลักย่าของเธอเคยเป็นครูใหญ่ส่วนพ่อแม่ต่างก็สอนอยู่ในโรงเรียนระดับประถมเธอถูกเลี้ยงมาให้รู้คุณค่าของการศึกษาและความซื่อสัตย์สุจริตแม้บ้านจะไม่ร่ำรวยแต่พันพาก็สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในสาขาวิชาชีววิทยาได้ด้วยทุนเรียนดี ผลการเรียนของเธอยอดเยี่ยมจนได้รับเชิญให้เป็นผู้ช่วยสอนตั้งแต่ยังไม่จบปี 4 หลังจากจบการศึกษาเธอกลับมาสมัครเป็นครูในโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดเพราะเชื่อว่าความรู้ที่ดีควรกลับมาพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง เธอใช้เวลาหลายปีปลุกปั้นนักเรียนจำนวนจำมาก ให้สามารถสอบติดคณะวิทยาศาสตร์ หรือแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต่างองอได้เป็นประจำชีวิตของพันพาดูเหมือนจะสงบ และมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน จนกระทั่งเธอได้พบกับชายคนหนึ่งในงานประชุมวิชาการระดับภาคเหนือเขาชื่อว่าวิสรุตอายุห่างจากเธอประมาณ 10 ปี เป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆ ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรและเครื่องสำอางจากเชียงรายไปยังฝั่งลาวพันพาถูกดึงดูด โดยบุคลิกอ่อนโยนสุภาพ และดูเป็นผู้ใหญ่ของเขาวิสรุตมักจะมาเฝ้าเธอเลิกงานด้วยรถกระบะสีขาวคันเดิม และช่อดอกไม้เล็กๆ ที่ห่อดอก วยอกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าทั้งสองคบกันไม่นานก็แต่งงาน ในบรรยากาศอบอุ่นภายในโบสถ์คริสต์เก่าแก่ในเมืองเชียงรายพันพาลาออกจากการสอนอหลังจากแต่งงาน โดยให้เหตุผลว่าเธอต้องการสร้างครอบครัวที่มั่นคง และเตรียมตัวมีบุตรเธอย้ายไปอยู่บ้านของวิสรุตที่อยู่ใกล้ชายแดน ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นมีสวนสมุนไพรรอบบ้านแต่เพียง 6 เดือน หลังจากแต่งงานพันพากลับ พบว่าชีวิตคู่ที่เธอวาดฝันไว้ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดวิสรุตเริ่มกลับบ้าน ไม่เป็นเวลาโทรศัพท์มักจะปิดเครื่องตอนกลางคืน และบางครั้งก็มีรอยแผลบนตัวโดยอ้างว่าเกิดจากอุบัติเหตุจากการขนของพันภาพยายามไม่คิดมาก จนวันหนึ่งเธอพบเอกสารกู้ยืมเงินจำนวนมหาศาล พร้อมลายเซ็นของวิสรุตบนโต๊ะในห้องทำงานของเขา เธอเผชิญหน้ากับเขาวิสรุตยอมรับว่าเขาเป็นหนี้จากการเล่นการพนัน และการลงทุนผิดพลาด เขาร้องไห้ขอให้พันพาให้อภัย และขอเวลาอีกหน่อยเพื่อหาทางแก้ไขพันพารู้สึกเจ็บปวดแต่ยังเลือกที่จะยืนข้างเขา เธอตัดสินใจขายคอนโดที่เคยซื้อไว้สมัย เป็นครูเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ให้สามีทั้งหมด ด้วยความหวังว่าจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยกันอีกครั้งแต่หลังจากชำระหนี้เสร็จ ไม่นานวิสรุตก็หายตัวไป โดยไม่มีคำลาโทรศัพท์ถูกตัดข้าวของในบ้านบางส่วนหายไปรถกระบะของเขาก็ไม่อยู่ในโรงจอดรถพันพาเดินทางไปที่สำนักงานของเขาแต่พบเพียงป้ายปิดกิจการและหนี้สิน ที่ยังเหลืออยู่เธอเริ่มชีวิตใหม่ อย่างยากลำบากไม่มีตำแหน่งครูไม่มีสามีไม่มีเงินเหลือในบัญชีเธอหางานพิเศษสอนพิเศษ ในหมู่บ้านใกล้ๆ และใช้ชีวิตอย่างประหยัดที่สุดเท่านั้นยังไม่พอ วันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอเคยรู้จักจากงานวิจัยได้มาหาเธอโดยอ้างว่าอยากช่วยพันพาให้มีรายได้ดีขึ้นหญิงคนนั้นแนะนำให้พันพาเดินทางไปฝั่งลาว เพื่อขนผลิตภัณฑ์สมุนไพรกลับมา โดยกล่าวว่าเป็นของถูกกฎหมาย และใช้เวลาแค่วันเดียวค่าแรง 3,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งมากกว่าที่เธอหาได้ใน1 เดือนพันพาในเวลานั้นกำลังสิ้นหวัง ไม่มีเงินไม่มีที่พึ่งไม่เหลือศักดิ์ศรีใดๆ จึงตัดสินใจรับงานนี้แม้ลังเลใจเธอข้ามชายแดนไปตามแผนที่ให้ไว้รับกระเป๋าหนังขนาดกลางจากชายแปลกหน้าในโรงแรมที่ไม่ระบุชื่อแล้วข้ามกลับมาในเย็นวันเดียวกัน แต่ทันทีที่เดินมาถึงจุดตรวจชายแดนที่เชียงของ เจ้าหน้าที่ศุลกากรได้เรียกเธอให้เปิดกระเป๋าและพบว่าด้านล่างของกระเป๋ามีการซ่อนเฮโรอีนจำนวนมากน้ำหนักรวมเกือบ กิโลกรัมพันพาถูกจับกุมทันที โดยไม่มีโอกาสอธิบายเธอพยายามอธิบายว่า ไม่รู้ว่ามีสิ่งผิดกฎหมาย ในกระเป๋าแต่ไม่มีใครเชื่อเธอถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในวันรุ่งขึ้น และถูกส่งตัวไปเรือนจำในจังหวัดลำพูน เพื่อรอการพิจารณาคดีในระหว่างการสอบสวน และการพิจารณาคดีพันพาไม่มีทนายความส่วนตัวและไม่มีญาติคนใดมาร่วมฟังคำพิพากษาเธอถูกศาลตัดสินให้ประหารชีวิต เนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดปริมาณมาก และไม่มีพยานหลักฐานใดที่ช่วยลดโทษได้หลังการพิพากษาพันพาถูกส่งตัวเข้าสู่ห้องขังเดี่ยว เพื่อรอวันบังคับโทษไม่ได้รับ อนุญาตให้ติดต่อกับใครทั้งสิ้นชีวิตของเธอจากครูที่เคยยืนสอน ในห้องเรียนกลายเป็นนักโทษหญิงที่ไม่แม้แต่จะได้รับแสงแดดนานกว่า 18 นาทีต่อวัน และอยู่ภายใต้การควบคุมที่เข้มงวดที่สุด พันพาไม่เคยเขียนคำร้องขออภัยโทษ ไม่เคยขอพบใคร ไม่เคยส่งจดหมายถึงญาติแม้แต่ชื่อของเธอก็ไม่มีอยู่ในระบบผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือหรือขอเยี่ยมญาติเธอกินข้าวตามเวลาพับผ้าห่มอย่างมีระเบียบ และไม่เคยมีปัญหากับเจ้าหน้าที่เลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งวันที่เธอล้มลงในห้องขังและความจริง ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เปิดเผยว่ามีชีวิตเล็กๆเติบโตอยู่ในตัวเธอไม่มีใครรู้ว่า เธอเริ่มต้นคิดจะตั้งครรภ์เมื่อใด ไม่มีใครรู้ว่าเธอรู้จักใครที่สามารถเข้ามาเกี่ยวข้องได้ และไม่มีใครเข้าใจ ว่าเหตุใดเธอจึงยังคงสงบนิ่งเหมือนเช่นเดิมแม้จะมีสิ่งแปลกประหลาดที่สุดเกิดขึ้น กับเธอคำตอบที่เธอให้มีเพียงว่าเธอต้องการเป็นแม่ก่อนตาย และเธอทำทุกอย่างด้วยตัวเองบางคนคิดว่าเธอบ้าบางคนคิดว่าเธออาจแอบติดต่อใครบางคน โดยที่กล้องไม่สามารถจับภาพได้แต่หลักฐานทั้งหมดชี้ว่าไม่มีช่องทางนั้นอยู่จริง ไม่มีประตูถูกเปิด ไม่มีบันทึกใดระบุว่ามีเจ้าหน้าที่แอบเข้าไม่มีของผิดปกติในห้องไม่มียา ไม่มียาสลบ ไม่มีถุงยาง ไม่มีเข็มฉีดยาไม่แม้แต่กระดาษชิ้นหนึ่ง ที่พอจะเขียนจดหมายได้ทุกอย่างสะอาดหมดจดเกินกว่าที่จะเป็นไป ได้ด้วยความบังเอิญและความเงียบของพันพาก็ยิ่งทำให้ทุกคนหวาดระแวงมากขึ้น ไม่มีใครกล้าแน่ใจว่าเธอโกหก หรือเธอแค่ทำสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งอยากทำก่อนตายจริง ๆ กันแน่ และจากจุดนี้เองคำถามทั้งหมดกำลังจะนำไปสู่เงื่อนงำที่ไม่มีใครคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบงัน แต่หนักหน่วงกล้องวงจรปิดทุกตัวในบริเวณเรือนจำถูกตรวจสอบย้อนหลังไปมากกว่า 3 เดือนแต่ก็ไม่พบความผิดปกติใด ไม่มีหลักฐานแสดงว่ามีบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่ห้องขังเดี่ยวของพันพา ไม่มีบันทึกการเปิดประตูนอกเวลาที่กำหนด ไม่มีการบันทึกการส่งของหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอก ขณะเดียวกันฝ่ายเทคนิคได้เริ่มตรวจสอบโครงสร้างทางกายภาพของเรือนจำอย่างละเอียด โดยเฉพาะช่องทางที่อาจมีการสื่อสาร หรือส่งสิ่งของผ่านกำแพงหรือช่องอากาศระหว่างการตรวจสอบภายในห้องเทคนิคใต้ดินที่ เชื่อมต่อกับระบบระบายอากาศและท่อน้ำทิ้งทีม เจ้าหน้าที่เทคนิค พบสิ่งผิดปกติ บริเวณช่องระบายอากาศด้านหลังห้องเก็บเครื่องมือที่อยู่ติดกับกำแพงห้องขังเดี่ยวของพันพาช่องนั้นมีผ้าขาวบางขึงอยู่คล้ายม่านกันฝุ่นแต่เมื่อดึงออกพบว่ามีการผูกเชือกไนล่อนเส้นเล็กยาวประมาณ 2 เมตร กับท่อนไม้เล็กขนาดฝ่ามือเชือกสามารถดึงเข้าออกได้ผ่านร่องระบายอากาศ ซึ่งมีความกว้างเพียงพอสำหรับสิ่งของขนาดเล็กเท่านั้น เจ้าหน้าที่ตัดสินใจค่อยๆ ดึงปลายเชือกกลับมาจากช่องอีกฝั่งหนึ่งสิ่งที่ติดมากับเชือกคือถุงพลาสติกใสขนาดเล็กที่ผูกแน่นด้า วยเทปกาวในนั้นมีคราบของเหลวสีขาวขุ่นแห้งกรัง และเข็มฉีดยาเก่าๆ ที่ดูเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้ว ทีมสอบสวนเก็บวัตถุดังกล่าว ไปตรวจสอบ DNA และผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ทุกคนในเรือนจำต้องนิ่งงัน DNA ที่พบตรงกับนักโทษชายคนหนึ่ง ที่กำลังรับโทษอยู่ในเรือนจำเดียวกันชื่อของเขาคือกฤษอายุ 24 ปีนักโทษที่ถูกจำคุกฐานทำร้ายร่างกาย ผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยไม่มีเจตนาฆ่าจากประวัติกฤตเตยอ เป็นนักศึกษาแพทย์ปี 4 ของมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพเขาเป็นเด็กเรียนดีมาตลอดมีรางวัลระดับประเทศหลายรายการโดยเชฟ หาด้านชีววิทยาพ่อของเขาเคยเป็นแพทย์ทหารที่เสียชีวิตจากภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกฤษจึงต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูน้องสาว ด้วยตนเองเขาสอนพิเศษทำงานพาร์ทไทม์ในโรงพยาบาลและสั่งอาหารในช่วงค่ำเพื่อให้มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวเหตุการณ์ที่นำไปสู่การถูกจำคุกเกิดขึ้นเมื่อเขาพบชายคนหนึ่งพยายามลวนลามน้องสาวที่ซอยเปลี่ยวกฤษใช้ประแจในกระเป๋าทุบศีรษะชายคนนั้นจนบาดเจ็บสาหัสศาลตัดสินว่าเป็นการใช้กำลังเกินสมควรแก่เหตุ และสั่งจำคุกโดยไม่มีการรอลงอาญา เขาถูกส่งตัวมาเรือนจำจังหวัดลำพูน เนื่องจากเป็นคนไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว และมีความรู้ด้านการแพทย์ จึงได้รับมอบหมาย ให้ช่วยงานในคลังเก็บยาและห้องเทคนิค เป็นครั้งคราวทีมสอบสวน เรียกกริดมาสอบถามทันทีเขานั่งอยู่ตรงข้ามโต๊ะกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงสีหน้าสงบแต่ดวงตามีร่องรอยของความเหนื่อยล้าเขาสวมชุดนักโทษสีเทาผมตัดสั้นมือวางบนตักอย่างไม่แสดงท่าทางปฏิเสธหรือหลบเลี่ยงเมื่อถูกถามว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาเขาได้เข้าไปทำงานในห้องเทคนิคติดกับห้องขังหญิงหรือไม่เขาพยักหน้าและกล่าวว่าได้รับมอบหมายให้เข้าไป ช่วยซ่อมระบบไฟฟ้าและระบายอากาศหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ถามว่า เขาเคยเห็นพันพาหรือไม่เขาตอบว่าเคยเห็นผ่านช่องอากาศร่างผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในความมืดแต่ไม่เคยพูดคุยหรือเข้าใกล้เจ้าหน้าที่ถามต่อว่าเขาเคยติดต่อหรือส่งของอะไรให้เธอหรือไม่กริดเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบว่าเขาไม่ได้สัมผัสตัวเธอและไม่เคยเข้าไปในห้องขังนั้นเลย เมื่อถามตรงๆว่าเขาคือพ่อของเด็กในครรภ์หรือไม่เขานิ่งไปอีกครั้งก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉยว่าผมไม่ได้สัมผัสตัวเธอครับคำตอบของเขาสร้างความสับสนมากขึ้นไปอีกเพราะเขาไม่ได้ปฏิเสธ โดยตรงและไม่ได้ยืนยันสิ่งใดทั้งหมดที่เขาทำคือยืนยันว่าไม่ได้แตะต้องตัวเธอทีมสอบสวนจึงตัดสินใจขยายผลตรวจสอบประวัติการเข้าออกของกฤตไตห้องเทคนิคช่วงที่คาดว่าเด็กจะถูกปฏิสนธิผลปรากฏว่าเขาเข้าออกบริเวณนั้นหลายครั้งตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่รวมทั้งช่วงเวลากลางคืนที่ไม่มีเจ้าหน้าที่หญิงอยู่ใกล้บริเวณพฤติกรรมของกฤตดูเรียบร้อยไม่มีประวัติก่อเหตุรุนแรงในเรือนจำไม่เคยถูกรายงานเรื่องการละเมิดกฎใดๆแต่ข้อมูลในผลตรวจ DNA ยืนยันชัดเจนว่า เขาคือผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำให้พันพาตั้งครรภ์ ในที่สุดกฤตก็ยอมรับว่าเขาคือคนที่ส่งน้ำเชื้อของตนเองผ่านช่องอากาศให้พันพาโดยไม่มีใครรู้เขาเก็บน้ำเชื้อใส่ถุงพลาสติกและส่งผ่านเชือกไนลอนที่ดัดแปลงเอง ส่วนเข็มฉีดยานั้นเขาหยิบมาจากคลังเก็บยาระหว่างที่ได้รับอนุญาต ให้ช่วยงานในนั้นพันพาเป็นคนขอให้เขาทำเช่นนั้นเขาบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเธอไม่เคยพูดคุยกันด้วยคำพูดมีเพียงจดหมายแผ่นเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือบนกระดาษบุหรี่ หรือซองยาเขากล่าวว่าเธอขอให้เขาช่วยให้เธอได้ตั้งครรภ์ก่อนตาย ไม่ต้องการอะไรตอบแทนไม่ต้องการให้เขารับผิดชอบไม่ต้องการแม้แต่จะบอกใครว่าเขาคือพ่อของเด็กสิ่งที่เธอขอเพียงอย่างเดียวคือความหวังสุดท้ายที่จะได้รู้สึกว่าเธอเคยเป็นแม่กฤษกล่าวว่าเขาทำเช่นนั้นเพราะรู้สึกว่าเธอไม่เหมือนนักโทษคนอื่นเธอไม่เคยขออะไรไม่เคยทำตัวเป็นภาระต่อเจ้าหน้าที่ไม่เคยสร้างปัญหาเขาเห็นข้อความที่เธอขูดไว้บนผนังห้องว่าขอให้ลูกได้มีชีวิตแม้ฉันจะไม่มีแล้วก็ตามและมันคือเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจช่วยเธอแม้รู้ดีว่ามันผิดกฎและเสี่ยงต่อการถูกลงโทษอย่างหนักคำสารภาพของกฤษทำให้ทีมสอบสวนถึงกับนิ่งเงียบไม่มีใครคาดคิดว่าความจริงจะปรากฏในรูปแบบนี้ไม่มีการลักลอบไม่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงมีเพียงความเข้าใจและความสงสารที่หล่อหลอมขึ้นภายใต้กำแพงเรือนจำ ที่ไม่เคยรู้จักคำว่าเมตตาและนับจากวันนั้นชีวิตของพันพาเด็กในท้องและชายหนุ่มที่ไม่เคยได้ยินเสียงของเธอแม้แต่ครั้งเดียวกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลโดยไม่มีใครสามารถย้อนกลับได้อีกเลย เช้าตรู่วันที่ฟ้าครึ้มหนาแน่นด้วยกลุ่มเมฆสีเทาเสียงลมพัดตีกรอบหน้าต่างเหล็กของเรือนจำอย่างต่อเนื่องขณะที่ฝนเริ่มโปรยเม็ดลงมาเบาๆพันพานั่งนิ่งอยู่บนเตียงเหล็กภายในห้องขังเดี่ยวหมายเลข08มือข้างหนึ่งลูบหน้าท้องที่ขยายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดวงตาแน่วนิ่งไปยังผนังที่เคยขูดข้อความเอาไว้แต่เวลานี้เริ่มถูกทาทับด้วยสีใหม่เธอไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆแต่แววตาสะท้อนความคาดหวังบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจเจ้าหน้าที่หญิงประจำเวรกลางคืนที่ชื่อพันตำรวจโทหญิงละไมกำลังเดินตรวจรอบบริเวณขังเดี่ยวเมื่อละไมเดินผ่านนอก หาห้องของพันพาเธอหยุดชั่วขณะเพราะได้ยินเสียงแปลกๆจากภายในเป็นเสียงหายใจหนักและเสียงครางเบาๆเธอมองผ่านช่องกระจกกันกระสุนก็พบว่าพันพานอนขดตัวมือกอดหน้าท้องแน่นเหงื่อท่วมตัวทั้งที่อากาศเย็นนอละไมรีบวิ่งไปแจ้งห้องพยาบาลทันทีพร้อมขอกุญแจปลดล็อก3ชั้นทีมพยาบาลหญิง2คนมาถึงในเวลาไม่เกิน3นาทีและช่วยกันประคองพันพาออกมาอย่างทุลักทุเลระหว่างทางที่เข็นเปลไปยังห้องพยาบาลกลางสายฟ้าผ่าลงที่เสาไฟฟ้าใกล้กำแพงเรือนจำจนระบบไฟฟ้าหลักดับลงชั่วครู่อุปกรณ์ส่องสว่างสำรองเปิดขึ้นมาแทนที่ด้วยแสงสลัวๆที่ทำให้บรรยากาศในอาคารดูเหมือนฉากจากความฝัน ที่สั่นไหวแพทย์หญิงมัทนาเป็นผู้ทำคลอดเวรวันนั้นถึงแม้จะเป็นการคลอดที่ไม่อยู่ในกำหนดแต่เธอก็เข้าใจทันทีว่าไม่มีเวลานำตัวพันพาไปโรงพยาบาลพายนอกเพราะสภาพอากาศและข้อจำกัดด้านความปลอดภัยเธอสั่งให้เตรียมห้องคลอดฉุกเฉิน ที่อยู่ถัดจากห้องพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ขั้นต่ำที่สุดที่มีและเริ่มกระบวนการทำคลอดในทันทีพันพาไม่ได้ร้องออกมาสักคำแม้จะเจ็บปวดราวกับถูกฉีกเป็นชิ้นๆร่างกายของเธอสั่นระริกแต่ใบหน้ายังคงสงบนิ่งมือที่เคยขีดเขียนผนังห้องขังตอนนี้จับขอบเตียงแน่ นอจนเห็นเส้นเลือดปูดโปนเธอหลับตาและเป่าลมหายใจออกเบาๆทุกครั้งที่ความเจ็บปวดวิ่งผ่านร่าง ไม่มีสามีไม่มีครอบครัว ไม่มีคนที่คอยกุมมือมีเพียงสายตาของเจ้าหน้าที่หญิง ที่ยืนล้อมรอบและแสงไฟกระพริบจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่แทบจะดับอยู่แล้ว การคลอดดำเนินไปกว่า 30 นาทีภายใต้เสียงฝนกระหน่ำเสียงสายลมพัดกระหน่ำกำแพงปูนและเสียงร้องเบาๆของพันพาที่แทรกซึมผ่านฟันที่กัดแน่นของเธอทันใดนั้นเสียงร้องแหลมเล็กของทารกดังก้องไปทั่วห้องราวกับเสียงประกาศการเกิดใหม่ในโลกที่ไม่มีใครคาดหวัง มัทนาอุ้มทารกหญิงตัวน้อยห่อด้วยผ้าขาวสะอาดที่เตรียมไว้แล้ว วางไว้บนหน้าอกของพันพาหญิงนักโทษที่เคยมีชีวิต อันแหลกสลายบัดนี้มองหน้าทารกด้วยแววตาที่เปล่งประกายเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีรอยยิ้มบางเบาแต่งแต้มใบหน้าซูบซีดนั้นอย่างเงียบงัน ไม่มีน้ำตาไม่มีคำพูดมีเพียงแววตาและลมหายใจที่สื่อความรู้สึกว่าเธอได้พบสิ่งที่เธอรอคอยมาทั้งชีวิตต่อเมื่อการคลอดผ่านพ้นไปแพทย์หญิง มัทนารายงานต่อผู้บัญชาการเรือนจำทันทีพันตำรวจเอกวิบูลย์รีบเรียกประชุมฉุกเฉิน เพื่อจัดการเรื่องสถานะของพันพาและทารกตามกฎหมายเขาเปิดมาตราในพ พระราชบัญญัติโทษประหารชีวิตที่ระบุชัดว่า หากนักโทษหญิงตั้งครรภ์และมีบุตรที่ยังไม่พ้นอายุ 3 ปีไม่สามารถดำเนินการประหารชีวิตได้ฝ่ายนิติกรยืนยันว่ากฎหมายนี้มีผลบังคับใช้ทันที โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการศาลดังนั้นคำสั่งประหารเดิม ต้องถูกระงับ และเปลี่ยนเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต การประชุมเงียบงัน ไม่มีเสียงคัดค้าน ผู้บัญชาการเพียงพูดว่า ถ้าเด็กคนนี้ต้องการแม่เราก็ไม่ควรพรากเธอไป พรภาได้รับอนุญาตให้อยู่ในห้องพิเศษ พร้อมทารกโดยมีเจ้าหน้าที่หญิงเฝ้าเวรตลอด 24 ชั่วโมงเธอได้รับเครื่องนอนใหม่น้ำอุ่น และอาหารที่ น่ามีคุณค่าสำหรับสตรีหลังคลอดทารกน้อย ได้รับการดูแล โดยพยาบาลเวรและตรวจสุขภาพสม่ำเสมอเสียงร้องของเด็กแรกเกิดที่เคยไม่เคยปรากฏในเขตขังเดี่ยวของเรือนจำบัดนี้กลายเป็นเสียงที่เจ้าหน้าที่คุ้นเคยและบางครั้งก็แอบยิ้มให้กับมัน ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เริ่มเกิดขึ้นในจิตใจของผู้คนที่เคยทำงานท่ามกลางโทษทัณฑ์และความเคร่งเครียดของกฎหมายพันพาเริ่มเขียนไดอารี่ในสมุดที่เจ้าหน้าที่มอบให้ทุกบรรทัดบรรยายความรู้สึกที่มีต่อลูกน้อยช่วงเวลาที่เธอให้นมการมองลูกหลับการจับมือเล็กๆที่กุมปลายนิ้วของเธออันแน่นราวกับไม่ต้องการปล่อยไปไหนในหนึ่งหน้าขาองค์สมุดบันทึกนั้นเธอเขียนว่าแม่ไม่เคยเป็นแม่มาก่อนแต่วันนี้แม่รู้แล้วว่าชีวิตที่เกิดจากความมืดก็มีแสงสว่างของมันเองเจ้าหน้าที่หญิงบางคนเริ่มรู้สึกผูกพันกับเด็กคนนี้โดยเฉพาะพันตำรวจโทหญิง และไมที่เป็นคนแรกที่ได้ยินเสียงหายใจขาดช่วงของพันพาในคืนนั้นเธอแอบเอาผ้าอ้อมเก่าของลูกที่บ้านมาซักใหม่และนำมาให้พันพาโดยไม่ให้ใครรู้พันพาไม่เคยขอของจากใครเลยแต่เมื่อเห็นละไมวางของไว้ที่ปลายเตียงเธอกล่าวเพียงเบาๆว่า ขอบคุณที่ทำให้หนูมีแม่ได้อย่างปลอดภัยวันหนึ่งขณะอุ้มทารกในห้องพยาบาลมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามว่าเธอจะตั้งชื่อให้ลูกว่าอะไรพันพาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่าขวัญใจเพราะเด็กคนนี้คือขวัญและกำลังใจสุดท้ายของชีวิตเธอและชื่อที่เย็บไว้บนผ้าขนหนูผืนนั้นก็คือชื่อที่เธอเก็บไว้รอวันได้ใช้จริงๆชื่อที่เธอเคยฝันไว้ตั้งแต่วันที่เธอเริ่มขีดข้อความลงบนผนังห้องขังเดี่ยวนับจากวันนั้นเรือนจำที่เคยเย็นชาเริ่มมีความอุ่นไหวเล็กน้อยเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะเบาๆและเสียงของชีวิตที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในสถาน ที่เช่นนี้ได้เปลี่ยนห้องขังหมายเลข 08 จากจุดสิ้นสุดของชีวิต ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ อย่างที่ไม่มีใครเคยคาดคิด เวลาผ่านไปอย่างช้าๆภายในเรือนจำกลางลำพูนห้องขังเดี่ยวหมายเลข 08 ที่เคยเงียบงัน และเย็นเยียบกลับมีชีวิตชีวาขึ้นเล็กน้อย เพราะเสียงหัวเราะและเสียงร้องของทารกน้อยที่ชื่อขวัญใจพันพาเลี้ยงดูลูก ด้วยความอ่อนโยนราวกับผู้หญิง ที่มีประสบการณ์เป็นแม่มาหลายปีเธอเรียนรู้การอุ้มลูกเปลี่ยนผ้าอ้อมและให้ลูกนอนหลับด้วยเสียงกล่อมแผ่วเบา ที่ไม่มีใครเคยได้ยินจากปากของนักโทษหญิงมาก่อนขวัญใจเติบโตขึ้นในโลกที่มีเพียงสี่กำแพงสูงล้อมรอบแต่กลับเต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์จากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วนอกจาก หากหัวใจของแม่พันพาบันทึกทุกวันลงในไดอารี่เล่มเดิม ที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่ลายมือของเธอค่อยๆเปลี่ยนจากแข็งกระด้างในช่วงแรกเป็นอ่อนช้อยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อใดที่ขวัญใจหัวเราะเธอจะเขียนไว้ว่า วันนี้ลูกยิ้มครั้งแรกตอนฉันลูบท้องของเขา หรือลูกเริ่มเรียกเสียงแปลกๆเหมือนพยายามพูดคำว่าแม่ไม่มีใครสั่งให้เธอบันทึก ไม่มีใครต้องการหลักฐานใดๆแต่เธอเขียนราวกับจะฝากลมหายใจทุกเฮือกลงบนกระดาษเธอรู้ดีว่าวันหนึ่งขวัญใจจะต้องออกไปใช้ชีวิตในโลกกว้างและเธออาจไม่ได้อยู่เคียงข้างในห้วงความคิดที่เต็มไป ด้วยความกลัวนั้นเธอกลับไม่เคยร้องขอให้ลูกอยู่ต่อไม่เคยอ้อนวอน ให้ได้รับอภิสิทธิ์มีเพียงความสงบยอมรับความจริงเหมือนที่เธอเคยทำมาตลอดชีวิตภายในเรือนจำพันตำรวจโทหญิงอลมัยกลายเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับสองแม่ลูกมากที่สุดเธอเริ่มเดินเข้ามาในห้องพักพิเศษทุกเช้าบางวันเอาผลไม้ปั่นมาให้บางวันนำผ้าอ้อมผืนใหม่ที่เธอเย็บเองละไมไม่เคยพูดอะไรกับพันพาเกี่ยวกับคดีไม่เคยแสดงท่าทีสงสารหรือตำหนิเธอแค่นั่งลงข้างเตียงเล่นกับเด็ก และเฝ้ามองความผูกพันระหว่างแม่ลูกที่ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างเงียบงันวันหนึ่งพันพาถาม ละไมว่าคุณเคยเป็นแม่ไหมละไมเงียบไปนานก่อนตอบว่าเคยค่ะแต่ลูกของฉันเสียตอนยังเป็นทารกคำตอบนั้นทำให้พันพาวางมือลงบนมือของละไมเบาๆและกล่าวด้วยเสียงแผ่วว่าถ้าอย่างนั้นคุณเข้าใจฉันหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองกลายเป็นมากกว่าเจ้าหน้าที่กับนักโทษพวกเธอเป็นเหมือนพี่น้องในความเงียบเข้าใจความเจ็บปวดโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดขวัญใจเรียกละไมว่าป้าและส่งยิ้มให้ทุกครั้งที่เห็นเธอเดินผ่านหน้าห้องเวลาผ่านไปจนขวัญใจอายุครบ3 ขวบ พันพาเริ่มเขียนจดหมายถึงผู้บัญชาการเรือนจำขออนุญาตให้ลูกได้ออกไปอยู่ในสถานสงเคราะห์ภายนอกเธออธิบายว่าเด็ก ไม่ควรโตมาในสถานที่ที่มีแต่กำแพงและโซ่ตรวนเธอขอเพียง ให้ได้ส่งลูกไปอยู่ในที่ที่มีแสงแดดทุ่งหญ้าและอิสระทางจิตใจพันตำรวจเอกวิบูลย์อ่านจดหมายฉบับนั้นหลายครั้งก่อนจะประชุมคณะกรรมการเพื่อจัดการเรื่องการย้ายตัวเด็กไปยังบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านพักเด็กที่ได้รับการดูแล จากมูลนิธิแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงเรื่องการดูแลเด็กไร้ญาติวันที่ขวัญใจต้องลาจากแม่พันพาแต่งตัวลูกด้วยสา พื้นผ้าที่เจ้าหน้าที่หญิงหลายคนช่วยกันเลือกผมของเด็กถูกรวบเป็นจุกเล็กๆและรองเท้าผ้าใบคู่ใหม่ ถูกสวมอย่างทนุถนอมพันพาไม่ร้องไห้ในตอนแรกเธอพียงนั่งลงกับพื้นกอดลูกแน่นและกระซิบข้างหูว่าลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดที่แม่เคยทำในชีวิตนี้ขวัญใจยังไม่เข้าใจคำว่าลาเธอยิ้มและโบกมือให้ทุกคนเธอคิดว่าแม่จะตามไปด้วยแต่เมื่อประตูค่อยๆปิดลงน้ำตาของพันพาก็ไหลพรากโดยไม่อาจห้ามได้เธอยกมือขึ้นปิดปากเพื่อลดเสียงสะอื้นขณะที่หัวใจเธอเหมือนถูกบีบรัดจนแน่นพันตำรวจโทหญิงละไมยืนอยู่ข้างๆเธอไม่พูดอะไร แต่ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เบาๆวันถัดมาละไมเอาไดอารี่ของพันพาไปฝากเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กเพื่อให้เก็บไว้เป็นของขวัญวันหนึ่งที่ขวัญใจโตพอจะอ่านได้ภายในนั้นมีข้อความสุดท้ายเขียนเอาว่าแม่รักลูกแม้แม่จะไม่ได้อยู่ข้างลูกตลอดไปแต่แม่ขอให้ลูกเติบโตอย่างกล้าหาญและจงรู้ว่าลูกเคยเกิดจากความหวังไม่ใช่ความผิดจากวันนั้นเป็นต้นมาห้องขังเดี่ยวหมายเลข08กลับมาเงียบงันอีกครั้งไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงกล่อมเด็กแต่ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่หญิงเดินผ่านห้องนั้นพวกเธอมักจะชะโงกหน้ามองเข้าไปอย่าง มองเงียบๆราวกับยังคงได้ยินเสียงขวัญใจหัวเราะอยู่ในมุมหนึ่งของห้องพันพากลับไปใช้ชีวิตในห้องขังเดี่ยวเช่นเดิมเธอไม่ขอสิ่งใดไม่เรียกร้องไม่เขียนจดหมายอีกเลยนอกจากทุกเช้าจะนั่งเขียนข้อความลงบนกระดาษสอแผ่นเล็กๆว่าวันนี้ลูกอาจจะได้กินข้าวไข่เจียวหรือเปล่านัก หรือลูกจะจำแม่ได้ไหมเมื่อโตขึ้นกระดาษเหล่านั้นถูกเก็บไว้ในกล่องไม้ใบเล็กที่ละไมทำให้จากเศษไม้เก่าๆในเรือนจำ1 ปีผ่านไปขวัญใจได้รับการเลี้ยงดูที่ดีจากบ้านพักเด็ก มีรายงานส่งกลับมาที่เรือนจำบอกว่าเด็กมีพัฒนาการดีร่าเริงชอบวาดภาพต้นไม้และบ้านที่มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านในภาพนั้นมักมีคำว่าแม่เขียนอยู่ใต้ภาพเสมอเมื่อข่าวนี้มาถึงพันพาเธอเพียงยิ้มบางๆแล้วหยิบปากกาขึ้นมาเขียนว่าขอบพระคุณที่ลูกยังจำแม่จนวันหนึ่งขวัญใจส่งจดหมายแผ่นเล็กๆมาถึงเรือนจำเขียนด้วยลายมือเด็กว่าแม่จ๋าหนูวาดรูปเก่งแล้วนะ พร้อมรูปภาพที่มีเด็กหญิงกับผู้หญิงอีกคนยืนจับมือกันใต้ต้นไม้พันพาได้เห็นจดหมายนั้นในเย็นวันศุกร์ขณะพระอาทิตย์ตกผ่านช่องหน้าต่างบานเล็กๆเธอกอดจาก จดหมายนั้นไว้แน่นราวกับจะกอดลูกผ่านกระดาษแผ่นเดียวกันเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเงียบๆและยิ้มเบาๆเป็นรอยยิ้มที่ไม่มีใครเคยเห็นจากเธอมาก่อนไม่ใช่รอยยิ้มของนักโทษไม่ใช่รอยยิ้มของผู้หญิงที่ถูกตัดสินประหารแต่เป็นรอยยิ้มของผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้ว่าเธอเคยให้กำเนิดชีวิตหนึ่งมาในโลกนี้ชีวิตที่เติบโตด้วยความหวังและวันหนึ่งจะเป็นคนดีโดยที่ไม่ต้องแบกรับความผิดของใครนั่นคือสิ่งเดียวที่พันพาต้องการและเธอไม่ขออะไรอีกเลยจากโลกใบนี้